สวัสดีครับ ผมภาคภูมิ ผู้จัดการฝ่ายขายบริษัทเสนาเดเวล็อปเมนต์จำกัดมหาชน วันนี้จะไปชมโครงการคอนโด นิชโมโนสุขุมวิทปู่เจ้า โครงการใหม่สร้างเสร็จพร้อมอยู่ อีกหนึ่งโครงการคุณภาพจากบริษัทเสนาครับ โครงการ Niche Mono สุขุมวิทปู่เจ้า สร้างจากแนวคิด Made from Her ที่ใส่ใจทุกรายละเอียดแบบผู้หญิง เป็นคอนโดที่ตอบโจทย์ชีวิตของคนรุ่นใหม่ ในสไตล์ Urban Living ที่ดูเรียบง่าย แต่มีสไตล์ที่โดดเด่นเป็นตัวของตัวเอง ที่ตั้งโครงการอยู่ติดถนนใหญ่บนถนนสุขุมวิทฝั่งมุ่งหน้าไปทางบางนา ซึ่งอยู่ติดกับรถไฟฟ้าสถานีปู่เจ้าเลย เพียง สิบห้า นาทีเราก็ถึงย่านใจกลางเมืองได้เลยครับ ทั้งยังสามารถเดินทางด้วยรถยนต์เพราะเชื่อมต่อกับสะพานภูมิพล ถนนพระรามสาม และโครงการยังสามารถเข้าออกได้ถึง สอง เส้นทาง ทั้งฝั่งด้านหน้าถนนสุขุมวิทและฝั่งด้านหลังทางรถไฟสายเก่า โครงการเรายังมีระบบรักษาความปลอดภัยชั้นเลิศ ด้วยระบบ Double Security คือ Access Key Card สำหรับด้านหน้าโครงการ และเข้าสู่อาคารด้วยระบบ คิว อาร์ Code โครงการของเราเป็นคอนโดแบบ high-rise สิบสอง ชั้น รวมทั้งหมด ห้าร้อยเจ็ดสิบสอง ยูนิต พร้อม หนึ่ง ร้านค้า ซึ่งประกอบไปด้วย สาม อาคารดังนี้ครับ อาคาร A จำนวน หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด ยูนิต อาคาร B จำนวน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก ยูนิต และอาคาร C จำนวน หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด ยูนิต พร้อม หนึ่ง ร้านค้า ออกแบบภายใต้แนวคิด Positioning of a Life with Quality คุณภาพชีวิตที่ดีกว่ากับคอนโดมีระดับ ต่อยอดนำไปสู่การดีไซน์งานต่างๆ รอบโครงการ ทั้งรูปแบบงานสถาปัตยกรรมภายนอก และการตกแต่งพื้นที่ใช้สอยภายใน สวยงามและจะตราตรึงแค่ไหนเราไปชมกันเลยครับ และตอนนี้ครับเราอยู่กับพื้นที่ส่วนกลางของโครงการ ซึ่งออกแบบมาให้ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ของชีวิต หลีกหนีความวุ่นวายจากชีวิตคนเมืองสู่ธรรมชาติ ซึ่งออกแบบไว้ถึง สาม สไตล์ Active Family และ Connecting ซึ่งจะแตกต่างกันอย่างไร เดี๋ยวเราลองไปชมกันเลยครับ Private Lifestyle Facilities ซึ่งมีความหลากหลายในการเลือกใช้ชีวิตจากพื้นที่ส่วนกลางที่กระจายอยู่ในทุกอาคาร อาคาร A เป็นแบบ Active Style ที่มีทั้งฟิตเนสแบบ Indoor และ Outdoor รวมถึงมี Outdoor Seating และ Multi Purpose Area อาคาร B เป็นแบบ Family Style ที่มีทั้งสระว่ายน้ำ สระเด็ก จากุซซี่ ซาวน่า ห้อง steam และห้อง Playroom รวมทั้งดื่มด่ำบรรยากาศยามเย็นกับสกายเลาส์ชั้นดาดฟ้าได้ทุกวัน อาคาร C เป็นแบบ Connecting Style ที่มีเลือกสัมผัสทั้ง Meeting Room Co-working แบบ Indoor Outdoor และ Seating บริเวณชั้น G ของแต่ละอาคารก็จะมีล็อบบี้ขนาดใหญ่ เราเน้นออกแบบความเป็นคอนโด luxury ด้วยความโอ่โถงของทั้งล็อบบี้และโถง corridor ที่กว้างถึง สอง เมตร และนี่คือห้องตัวอย่าง One Bedroom ขนาด สามสิบห้า ตารางเมตร จะสวยงามแค่ไหนเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ และนี่คือแบบ One Bedroom พื้นที่ใช้สอย สามสิบห้า ตารางเมตร ขายแบบ Fully Furnished ครับ ทุกแบบห้องฝ้าเพดานสูงถึง สองจุดเจ็ด เมตร และห้องครัวจะอยู่ติดกับระเบียงภายนอก ซึ่งนอกจากช่วยดึงแสงธรรมชาติเข้าสู่ภายในห้องแล้ว ยังเปิดระบายอากาศได้ดีอีกด้วย ถัดมาคือห้องตัวอย่าง One Bedroom Plus ขนาด สามสิบเจ็ด ตารางเมตร เรามาชมรายละเอียดกันเลยครับ ส่วนแบบห้องนี้จะมีครัวปิดอยู่บริเวณด้านหน้า ซึ่งยังเป็นสัดส่วนด้วยการกั้นประตูบานกระจก และพิเศษสุดห้องด้านในจะเป็นห้อง plus สามารถจัดห้องนี้เป็นห้องทำงาน อ่านหนังสือ หรือห้องนอนเสริมสำหรับแขกหรือลูกเล็กๆได้ครับ การดีไซน์ของเฟอร์นิเจอร์ที่นี่ออกแบบตามแนวคิด Made from Her ใส่ใจในทุกรายละเอียดชีวิตจากแนวคิดของผู้หญิง และแน่นอนครับ คอนโดของเราสร้างจากแนวคิด Made from Her มั่นใจ มั่นใจกับบริการหลังการขายที่ครบวงจร ที่ดูแลลูกบ้านด้วยหัวใจกับบริการแอปพลิเคชันเสนา สามหกศูนย์ อุ่นใจ อุ่นใจไปกับความใส่ใจพิเศษกับระบบความปลอดภัย ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สบายใจ สบายใจกับการออกแบบเพื่อสนองความต้องการของผู้อยู่อาศัย ปันสุข แบ่งปันความสุข พร้อมชาร์จพลังงานและผ่อนคลายไปกับพื้นที่ส่วนกลางที่ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ สำหรับบริการหลังการขายของเรา เรามีแอปพลิเคชันเสนา สามหกศูนย์ ลูกบ้านสามารถติดต่อนิติบุคคลผ่าน Victory Management ซึ่งเป็นบริษัทในเครือของเสนา หรือแจ้งซ่อม ยี่สิบสี่ ชั่วโมงผ่านเสนา วีแคร์ และสำหรับฝากขายปล่อยเช่า สามารถฝากกับทีมงาน Acute Realty ได้เลยครับ เพราะชีวิตดีๆ เกิดขึ้นจากความใส่ใจ บนหลังคาดาดฟ้าของอาคาร B จึงได้ติดตั้งโซลาร์เซลล์หรือ Solar Eco Plus ซึ่งมีขนาดถึง สิบ กิโลวัตต์ เพื่อให้มีไฟฟ้าส่องสว่างส่วนกลางฟรี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ สรุปจุดเด่นที่นี่ครับ ติดถนนใหญ่ ใกล้รถไฟฟ้า ยูนิตน้อย ห้องใหญ่ ส่วนกลางครบทุกอาคาร เริ่มเพียง สองจุดเจ็ด ล้าน หรือ แปดหมื่น บาทต่อตารางเมตรเท่านั้นครับ และทั้งหมดนี้คือโครงการ นิชโมโนสุขุมวิทปู่เจ้า อีกหนึ่งโครงการคุณภาพบนทำเลถนนสุขุมวิทจากบริษัทเสนาดีเวล็อปเมนต์จำกัดมหาชน สามารถสอบถามได้ที่เบอร์ หนึ่งเจ็ดเจ็ดห้า กด เจ็ดห้า หรือผ่านทางช่องทางออนไลน์ครับ เพราะความไว้วางใจจากลูกค้าคือความภูมิใจของเรา ขอบคุณครับ